อ่าสวัสดีครับผมมาลองเสียงลำโพง subwoofer นะครับของ JBL นะฮะนี่นะฮะอันนี้ท่อลมด้านหน้านะครับนะฮะอันนี้เป็นรุ่นนะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ
On a cloudy day,
นี่นะฮะ sub นะฮะสองศูนย์ศูนย์ขีดทับสองสามศูนย์นะฮะ
cold
อันนี้ volume นะฮะ
I
นี่นะสวิตช์ on off นะฮะ
none of me.
ตึบๆเลยนะฮะอ่าดอกอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ
What can make
นี่นะตึบๆเลย
this way?
นี่นะอ่ายิงลงล่างนะครับดอก ส่วนอ่า receiver ที่ใช้เป็น Onkyo ครับผม ที เอ็กซ์ เอ็น อาร์ หกสองหกนะฮะอ่าขออนุญาตฝากร้านนี้ครับไลน์ Facebook นะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านทุกวันศุกร์ครับนี่นะ
I've got
สภาพสวยนะไม่มีตำหนินะ
than the birds in the tree.
นี่นะครับอ่าดูด้านหลังอีกรอบหนึ่ง
I guess
นี่นะ subwoofer level
can make me feel this way.
ดอกอยู่ด้านล่างนะ ตึบๆเลยนะฮะ
My guy, my guy.
มองเห็นไหมฮะอ่ามองเห็นอยู่นะโอเคโอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากครับผมขอบคุณครับ